สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Instructor Jack ครับในการออกกำลังกาย Balance for Health นะครับ โดยวันนี้ Instructor Jack นะครับผมจะมีท่าออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้าง balance ให้กับทุกคนช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บ หรือว่าป้องกันการเท้าล้มในกลุ่มคนที่ชอบมีการข้อเท้าพลิกบ่อยๆนะครับ และก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับในกลุ่มของผู้สูงอายุได้ด้วย ซึ่งถ้าสามารถทำได้กันทุกคน ท่าแรกนะครับผมเราจะเป็นการเดินต่อเท้ากันหรือเรียกว่า heel and toe walking โดยขั้นตอนแรกเราจะยืน แบบนี้ ลำตัวมั่นคง ค่อยๆก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งข้าง โดยจินตนาการว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายหรือเส้นเชือกหรือขอบกำแพง หรือไม่ก็หา marker ก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็นลายตรงๆ เราจะได้ไม่หลุดลาย หลังจากนั้นหายใจเข้าเต็มท้อง แล้วค่อยๆเดินหายใจออก เดินต่อเท้าไปเรื่อย ลำตัวมั่นคง พลิกตัวกลับ เพิ่มความยาก กางมือออก เดิน รักษา balance หน้ามองตรง หรือว่าจะเพิ่มความยากโดยการหาอะไรมาถือไว้ที่มือก็ได้ครับ อย่างเช่นลูกบอลหรือว่าจะเป็นขวดน้ำก็ได้ มา ต่อไปอีกรอบหนึ่งนะ รักษาลำตัวมั่นคงไว้ เดินต่อเท้าให้เป็นลายเดียวกัน หน้ามองตรง แล้วพลิกตัวกลับ โดยเราจะทำกันอย่างน้อยครับ เดินไปกลับสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ก้าวก็ได้นะครับ ช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับร่างกาย เป็นท่าง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ มาต่อกันในท่าที่สองนะครับ ท่านี้จะยากขึ้นมาหน่อยนึงครับ หรือจะเรียกว่าท่า tree pose นั่นเอง สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำอาจจะเป็นท่าที่ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าเราจะมี option เสริมได้แน่นอนครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะยืนเท้ามั่นคงก่อน เอามือจับเอว หลังจากนั้นผมในกลุ่มของคนที่เป็น beginner นะครับ ให้เปิดเข่าออก เอาเท้าไปแตะบริเวณน่อง ระดับน่องก่อน ประมาณนี้ หลังจากนั้นค่อยๆลองปล่อยมือออกช้าๆ หายใจเข้า แล้วหายใจออก ดูว่าเราสามารถยืนได้ไหม หายใจเข้า แล้วหายใจออก ลองเช็คร่างกายดูก่อนในสำหรับกลุ่มของ beginner ลองทำการยืนให้นิ่งที่สุดสัก สิบถึงสิบห้า วิให้ได้ก่อนอย่างแรก แล้วถ้าเราสามารถเช็คได้แล้วว่าเราสามารถยืนได้มั่นคงแล้ว ก็ให้ใส่ option เสริมไปเป็น หายใจเข้ายกแขน หายใจออกค่อยๆวาดแขนลง หายใจเข้ายกแขน หายใจออกค่อยๆแขนลง ในกลุ่มเริ่มต้นให้มองหน้าตรงก่อนนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคง หายใจเข้ายกแขน และหายใจออกค่อยๆลดแขนลง แต่ถ้าเริ่มมีความนิ่งหรือว่าความชำนาญมากขึ้นมาแล้วนะคะ ให้มองตามมือไปเลย หายใจเข้ามองเพดาน หายใจออกค่อยๆลดลง หายใจเข้ามองเพดาน หายใจออกค่อยๆลดแขนลง ทำสลับกันนะครับ อย่างน้อยประมาณ แปดถึงสิบสอง ลมหายใจ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความมั่นคงให้กับกล้ามเนื้อบริเวณขาและ balance ของเราให้ดีขึ้นได้นะครับ โดย keyword ของเรานะครับ เวลาทำนะ ให้นิ่งที่สุด เอาให้นิ่งที่สุด ถ้ายังไม่ต้องสวยมากก็ได้ครับ แค่ยืนธรรมดาให้นิ่งก่อนก็ได้ หรือถ้าคิดว่าการระดับนี้มันง่ายไปแล้ว ก็ให้เพิ่มมาเป็น inner thigh หรือเข้ามาให้สูงขึ้นอีกได้ครับท่าต่อไปมีชื่อว่า side to side single leg นะครับ ซึ่งท่านี้นะผมเป็นท่าที่ค่อนข้างสนุกนิดนึง จะทำกันได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ขั้นตอนแรกเรายืนตัวมั่นคงก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราจะเท้าขึ้นมาหนึ่งข้างแบบนี้ เกร็งค้างไว้ก่อน หายใจเข้า และหายใจออกแท็บรักษาตัวมั่นคง เก็บตัวนะ หายใจเข้า แล้วแท็บสอง หายใจเข้า แล้วแท็บสาม หายใจเข้า แล้วแท็บสี่ พยายามทำ action ให้เหมือนการกระโดดไป แต่ถ้าในกลุ่มของ beginner เราจะทำ action เป็นแบบก้าวไปก่อนก็ได้นะครับ ก้าวสลับกันช้าๆ แล้วไปยืนค้างไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า วินาที แบบนี้ แบบนี้ ก็ได้ในกลุ่มผู้สูงอายุเหมาะกับ option นี้มากครับ แต่ว่าถ้าในกลุ่มของคนปกติที่พอจะมีประสบการณ์การออกกำลังกายหรือพอมีความแข็งแรงแล้วให้เป็น action แบบกระโดดไปได้เลย และย่อตัวเล็กน้อยเพื่อรับแรงกระแทกลำตัวมั่นคง อึ๊บ โดยทำสลับฝั่งครับกันประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้งอย่างน้อยประมาณ สาม เซตนะครับ keyword ของเรานะครับคือตัวเรานะครับผมจะไม่งอ หรือตัวเราจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้จนเสียสมดุลจนเกินไป พยายามทำให้ทุกครั้งหรือทุก rep นะครับผมมีคุณภาพที่สุดในการที่จะทำนะครับต่อกันในท่าสุดท้ายเลย ท่าสุดท้ายมีชื่อว่า Single Leg Bend Forward with Chair โดยเราจะไม่ต้อง with chair กันนะครับ เราจะมีอุปกรณ์อื่นมาเสริมก็ได้เพิ่มความยากแต่อันนี้จะสามารถหากันได้ทุกบ้านแน่นอน ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรายืน หันหน้าไปทางเดียวกับที่เก้าอี้หัน หลังจากนั้นเอาเท้าขึ้นมาพาดไว้หนึ่งข้าง เข่าจะเป็นแนวเดียวกับขาที่ยืนอยู่ข้างล่าง ไม่เถิบไปข้างหลังจนเกินไปในกลุ่มของ beginner นะครับ พยายามมาให้ชิด เป็นแนวเดียวกับขาที่ยืนอยู่ หลังจากนั้นยืนลำตัวมั่นคง มือจับเอว หายใจเข้าค่อยๆเบนตัวไปข้างหน้า ขาเหยียดตึง หายใจออกค่อยๆ ยกตัวขึ้น เอาใหม่นะครับ หายใจเข้าค่อยๆเบนตัวช้าๆ ไปทางข้างด้านหน้า หลังตรง หายใจออก เกร็งก้นยกตัวขึ้น ไปค่อยๆ พับตัวไปทางด้านหน้า หลังเป็น neutral spine นะครับ ไม่มีการค่อมตัว หรือแอดหลังจนเกินไป หายใจออก ค่อยๆพับตัวช้าๆ เอาเท่าที่ไหว หลังจากนั้นค่อยๆขึ้น มาเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างกันเลย ต่อไป หายใจเข้าค่อยๆเบนตัวไปทางด้านหน้า หายใจออกเกร็งก้น ยกตัวขึ้น หายใจเข้า อึ๊บ หายใจออก เชิดอกเอาไว้นะ หายใจเข้า หายใจออก สองครั้ง หายใจเข้า หายใจออก last one หายใจเข้า และหายใจออก ถ้าเราเริ่มจะมีความชำนาญแล้ว สามารถเปลี่ยนเป็นท่า ที่ให้ขาไกลขึ้นได้ เพื่อเพิ่ม balance ให้มันยากขึ้นนะครับ อย่างนี้ก็ได้ จนเราสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง ก็ได้เช่นกัน โดยท่านี้นะครับผมเราจะทำอย่างน้อยข้างละ หกถึงแปด ครั้ง หรือถ้าคนที่เริ่มรู้สึกว่ามันเบาจะทำเป็นข้างละ แปดถึงสิบสอง ครั้งก็ได้ ทำอย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม รอบต่อการ exercise หนึ่งครั้งนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Exercise Balance for Health นะครับผม หวังว่าทุกคนจะชอบและสามารถทำได้ในท่าออกกำลังกายที่ผมได้ให้ไปนะครับ และมีอย่างหนึ่งครับผมที่ Instructor Jack อยากจะฝากถึงทุกคนเลยนะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับผมที่มีโรคระบาดเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนระวังตัว สวมแมส ล้างมือ หลีกเลี่ยงที่มีคนเยอะๆ หรือว่าพื้นที่เสี่ยงต่างๆ คอยติดตามข่าวและคอยป้องกันตัวเองอยู่เสมอนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากโรคระบาดนะครับผม สำหรับวันนี้ Instructor Jack ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ